รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตลอดการเดินทางหลายปีที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีโอกาสเดินทางไปช่วยเหลือผู้คนมากมายจากวันนั้นถึงวันนี้การส่งกำลังใจผ่านรายการและการให้ของคุณผู้ชมทำให้ประกายแสงเล็กๆของความหวังกลายเป็นแสงสว่างสร้างจุดเปลี่ยนให้กับใครหลายคน เออนี่ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเนี่ยตั้งแต่ทำรายการมาเนี่ยปีเนี้ย คุณเอกพันธ์ คุณประทับใจเคสไหนมากที่สุดแล้วก็เป็นเคสที่สามารถดูแล้วมันเป็น กำลังใจให้กับคนอื่นๆได้
แต่ละเคสเนี่ยเขาก็ต่อสู้ ของเขาอย่างดีที่สุด แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่กำลังท้อแท้
อืม
แต่มีอยู่เคสหนึ่งที่ผมประทับใจมาก ไม่เคยลืมเลยนะ
ไหน
เคสของคุณสุดใจที่มีลูกชื่อน้องปลา ครอบครัวนี้นะขนาดเขามีลูกเป็นแบบนี้นะ แต่เขามีความสุข ความสุขจาก น้องปลา
เนี่ยเคสนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงจากที่เราไปเยี่ยมวันนั้นนะที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อ่า เอาอย่างนี้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เคสนี้นะครับ เราจะไปเยี่ยมครอบครัวคุณสุดใจกัน
อ่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าครอบครัวนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างไปเลยครับไป
ครับไปทางนี้
ย้อนกลับไปเรื่องราวของคุณสุดใจกับสามีเป็นครอบครัวที่น่าสงสารมาก เพราะลูกสาวคนเดียวเกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรม ครอบครัวจมอยู่กับความทุกข์เป็นเวลานาน ดิ้นรนทุกทางเพื่อให้ลูกสาวดีขึ้น คุณสุดใจพยายามพาน้องปลาไปเรียนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ แต่ก็ไปได้เพียงอาทิตย์ละวันเท่านั้น เนื่องจากครอบครัวยากจนไม่มีค่าเดินทางรำพังรายได้จากสามีที่ทำงานในโรงงานไม่พอในแต่ละเดือน กำลังใจเดียวที่ทำให้ครอบครัวมีรอยยิ้มและยังมีแรงสู้ มาจากลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพวกเขา จนกระทั่งเมื่อต้นปี ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังได้เดินทางมาเยี่ยมและช่วยเหลือครอบครัวของคุณสุดใจ เราได้เห็นความพยายามของคุณสุดใจที่ไปยืมจักรเย็บผ้าของพี่สาวมารับงานเสริมหารายได้ช่วยสามี และได้เห็นถึงความรักที่แท้จริงโดยมีลูกสาวเป็นศูนย์กลางของครอบครัว ท้ายที่สุดเราได้มอบทุนทรัพย์เพื่อให้ครอบครัวมีความหวังในการสู้ชีวิตต่อไป ปัจจุบันนี้พวกเขาเป็นอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้าครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมกันอีกครั้ง เพื่อมาเยี่ยมครอบครัวของคุณสุดใจ ครอบครัวที่ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา เลี้ยงดูลูกสาวที่ป่วยเป็นดาวน์ซินโดรม ครั้งนั้นทางรายการและผู้ชมได้ร่วมกันช่วยเหลือส่งกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเขาอย่างเต็มที่ วันนี้ครอบครัวเขาเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
น้องปลาจำได้นะ
น้องปลา น้องปลาน้องปลา
ไม่
เต้นเก่ง
ค่ะ
นี่ น่าจะใช่ นี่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 จำได้ ที่แบบสุดสุดเหลืองนี่ปุ๊บต่อด้วยเขียวนี่ นี่ อะไรน้องปลา
อ่ะทำไมลูก
น้องปลา
น้องปลา
สวัสดีครับ สวัสดี น้องปลา จำได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่จักใหม่เลยเหรอ
ค่ะ
จักใหม่
แสดงว่ามี
ทำโอ้โห นี่ห้องเครื่องแบบปรับปรุงใหม่เลยนะ
ตะขาบค่ะ ตะขาบ <laughs> กัดน้องปลา
โอ้
แล้วก็มีงูด้วย มันขึ้นมาตะพื้น
อุ้ย มีด้วยเหรอ
มีค่ะ
เหรอ นี่เตียงเติมใหม่หมดเลย
ก็เลยทำเตียงขึ้นมา
ดูเหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นพอสมควรกับครอบครัวของคุณสุดใจ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือน้องปลายังคงเรียกรอยยิ้มให้กับครอบครัวและคนรอบข้างเสมอ
คุณผู้ชมครับ และนี่ครอบครัวของน้องลูกปลานะครับ แล้วก็นี่คุณสุดใจนะครับที่ เมื่อประมาณสัก หกเจ็ดเดือนที่แล้วเนาะ
อืม
ได้ไหมประมาณนั้นนะที่เรามามาเข้ามา
ประมาณได้ ต้นปีประมาณต้นต้นปี
ทางรายการเข้ามาช่วยเหลือจากวันนั้นถึงวันนี้ที่รายการเข้ามามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ เพราะว่า จากแบบน้องปลาไม่มีเงินไปโรงเรียนก็มีดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแล้วยังไปโรงเรียนเหมือนเดิมไหม
ไปค่ะ
ไป
ก็จากไม่มีอะไรก็มีค่ะ เพราะว่าจากไม่มีเตียงนอนอะไรนี่ก็มีค่ะ มีจากใหม่แล้วก็ไปเรียนเย็บผ้า
ไปเรียนเย็บผ้าก็คือครอบครัวเราก็ก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งผมรู้เลยว่าความขยันนะครับของของแม่เองแล้วก็เอาใจใส่ลูกด้วยนะครับทำให้มีการพัฒนา ขึ้นมากนะผมดูจากน้องน้องปลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าไปพาไปโรงเรียนนี่เป็นขวัญใจของครูเป็นขวัญใจของเพื่อนๆเลยใช่ไหม
ชอบ
อ่าอ๋อสร้างความสร้างความสุขให้กับทุกๆคน
บาง ค่ะ บางทีงานคนพิการนี่ก็บางทีครูก็เอาไปเต้น งานคนพิการสากล
อ่า ครับ
แล้วคุณแม่ก็ยังทำเกี่ยวกับ
ด้วย ทำค่ะ ทำทุกอย่างริบบิ้นใส่ซิปอะไรแล้วก็ตัดชุด ไปเรียนมาก็จะตัดชุด ถ้าเขาสั่งมาก็มีออเดอร์มาก็จะ
ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่ค่ะ
เพิ่ม
ไป
ใช่ไหม
เติมคือจากใหม่
โรงเรียน ไปโรงเรียนด้วย
อ่า
แล้วก็ แล้วก็ <laughs> จากที่เป็นหนี้หมื่นห้าเอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็สบายค่ะ
สบาย
ไม่มีหนี้แล้ว
ไม่มีหนี้
ครับ
โอ
มีเงินเก็บด้วยทุกวัน
้มี
แต่
นี้มีเงิน
เงินเก็บ
ก่อน
เก็บ
ด้วย
เสียดอกเขา
แล้วพ่อล่ะครับปลดเกษียณแล้วจะทำอะไร
ครับ ก็กะว่าจะทำงานสักพักหนึ่งรอให้ลูกสาวจบ ก็จะพากลับบ้านกลับบ้านต่างจังหวัด
ยี่สิบนี่แหละ จังหาเงิน
มาอยู่ต่างจังหวัดกันอ๋อ
จะ กะว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดแต่
จังหวัดไหนครับที่จะไปอยู่
นครพนมครับ
อ๋อนครพนม
นครพนมโอ้โหคือจะไม่ไปอยู่กรุงเทพแล้ว
ไม่นะครับ
ใช่เอ้ยโบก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 
และนี่คือความสุข
นี่คือความสุขนะครับที่น้องปลาสร้างสรรค์ให้กับทุกๆคนนะครับที่ได้อยู่ใกล้ๆเขาก็จะรักเขานะครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์นะเรื่องอารมณ์ดีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอารมณ์จากที่เมื่อก่อนเรามาเราก็รู้สึกว่ามันมันอึนนะนะไม่รู้จะออกทางไหนแต่รายการเรามาช่วยแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยเขาเรียกว่าการคิดบวกนะมันก็ทำให้เราเราเราดี
จากคนไม่เคยรู้จัก ถ้าเขาดูคลิปรายการนี้เขาก็รู้จักค่ะ
ดูรายการนี้รู้จัก
เขารู้จัก
เพื่อนอะไรเขาก็ส่ง บางทีเขาก็ส่งใจมาก็ทักทายบอกว่า อุ้ยออกรายการนี้ได้ยังไงอะไรเขาก็พูดคุยกัน
อ่า
อ่า
นี่แหละ
ให้กำลังใจกัน
ค่ะ อันนี้ก็
สิ่งหนึ่ง
คนก็สั่งเข้ามาเยอะค่ะ บางทีก็มีออเดอร์เข้ามาก็โทรเข้ามา
นี่ก็คือการโปรย
อ๋อเหรียญเหรียญโปรย
ครับ
โปรยโปรยเหรียญงาน
แล้วก็สั่งมา
อ่าเหรียญโปรยอ่า
บวชงานอะไรนะ นะก็จะสั่งซื้อสั่งทำก็ได้ขายยังไงนะทำยังไงนะ
รู้สึกดีใจ
ดอกละสามบาทค่ะ
ดอกละสามบาทร้อยละสามร้อยนะครับร้อยละสามร้อย
ดอกละสามบาท
พี่สุดใจครับ
ค่ะ
ผมอยากให้พี่สุดใจเนี่ยพูดให้กำลังใจกับคนที่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าประชาชนที่ดูอยู่ที่เขากำลังหมดกำลังใจกำลังท้อแท้ใจ
ค่ะ จากแบบคนที่มีลูกเหมือนเหมือนน้องปานะคะ แบบเป็นเด็กดาวอย่างเงี้ยอย่าไปท้อนะคะ
อย่าท้อนะเราเรา
<laughs> ค่ะ อย่าท้อค่ะสู้ค่ะ <laughs> ที่ได้ลูกปลานี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กที่แบบว่าคนรังเกียจนะคะ
สู้ๆนะครับ
ครับอืม
มีแต่คนรักนะไปไหนเขาเขาเป็นคนน่ารักนะ
ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบไปไปไหนเนี่ยเขาจะชอบ แล้วก็เขาก็จะชอบเขาแบบว่าเขาเป็นคนที่ไม่ไม่เกเรแบบว่าเขาจะชอบเต้นชอบร่าเริงแบบนี้ค่ะ
ไม่เกเร อ่าใช่
เออ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจอีกแล้วโอ้นี่กำลังใจกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนอ่าขอบคุณทุกๆคนนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้นะครับก็เป็นความเขาเรียกพลังบวกจากครอบครัวนี้นะครับเป็นความรักของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการที่จะดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดถ้าเรามัวแต่ท้อไม่ทำอะไรเลยเนี่ยสิ่งดีๆก็คงไม่เกิดขึ้นกับ เหมือนกับครอบครัวน้องปลาครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังแรงใจผ่านรายการของเรานะครับแล้วก็การให้ทุกการให้มีคุณค่าเสมอครับ คุณผู้ชมครับ ครอบครัวของคุณสุดใจผมกล้าพูดเลยว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเขาสามารถต่อยอดนะครับต่อต่อยอดรายได้หรือต่อยอดความสุขต่างๆให้กับลูกของเขามีความสุขแบบนี้ครับ
ครับนี่เห็นไหมครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่คือให้กำลังใจตลอด
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบา
บสวัสดีครับอ่าสวัสดีอ่าหนึ่งเพลง
ย
รัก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 
เต้น
เต้นแต่
ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราได้จุดประกายแสงแห่งความหวัง ร่วมกับคุณผู้ชม ส่องนำทางให้หลากหลายชีวิต ให้ได้พบกับจุดเปลี่ยนซึ่งการเดินทางของเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมก็เช่นกัน จะช่วยกันส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังต่อไปเพื่อสร้างคุณค่าของการให้ ให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.